โอเคครับผมตอนนี้ผมอยู่กับเกษตรกีดนะครับ ตอนนี้เราก็จะออกพื้นที่กันนะครับผมเป็นการติดตามชีวิตเกษตรตำบลอีกหนึ่งวันนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับท่านเกษตรกีน
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้เราจะไปไหนกันเลย
วันนี้ครับเรามาดูแปลงใหญ่ลำไย นะครับ เป็นแปลงเรียนรู้ ตำบลห้วยซ้อนะครับ จากที่เรามา ส่งเสริมการ ตัดแต่งกิ่งนะครับแล้วก็ตัดแต่งช่อผล
อ่า อ่า
วันนี้เรามาติดตามผลนะครับว่า ได้ผลผลิต เป็นที่น่าพอใจไหมนะครับ ก็
ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ลำไยของเราอะเนาะก็วันนี้ก็เก็บเกี่ยวเนาะ
เกี่ยว
เดี๋ยวเราจะไปดูกระบวนการเก็บด้วยเนาะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูการคัดผลเนาะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เอออ่ะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูแล้วกันครับ ตอนนี้เราใกล้จะถึงสวนแล้วนะครับผมนะครับผม ครับผมวันนี้เรามาติดตามไอ้นี่นะครับ สวนที่เรามาตัดช่อลำไยคราวที่แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็จะมากับเกษตรกีนะครับ สวัสดีครับ
เป็นไงเก็บ
เป็นจะได้เนาะ เนี่ยนะครับ
เจริญเหมือนกันทุกคนทุกคนเด้อ
ครับผมเป็นไงเก็บหมดเนาะ
ตอนนี้เราจะไปดูต้นที่เรา มาลุมกระตัดเมื่อคราวก่อนนะครับผม ตรงนี้เป็นแปลงสาธิต ลำไยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราแต่งคราวที่แล้วนะครับ ผมดูนะครับดูความดกของลำไยนะครับ นี่ อันนี้ขนาดตัดแต่งออกแล้วนะครับ นี่นะครับ ลูกใหญ่นะครับไม่เล็กนะครับในนี้อันนี้เทียบกับนิ้วโป้งนะครับ นี่นะครับ
ไทยหันเหนื่อยกับกันไกลผมที่ซื้อแจกเลยเนอะ มีกำลังใจด้วยซื้อรถใหม่ให้แหม
จะได้รับทำไม
เดี๋ยว
ของเขาย่างของเขาปกตินะเนี่ยการเขาปกตินะ บ่ต้องเก่งเลย ว่าจะ ทวงเลยหัวหน้า อันใดก็เจรถพาแม่บ้าน
เอาเอ็ดเอา
โมงเกิงนะมาถึงเขาก็จะกินแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาไป
อืม
มันถึงจะล่ม
จะเป็นเกรด AA นะครับ นี่นะครับเป็นเกรด AA ส่วนตัวนี้จะเป็นเกรด A นะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกรด B ซึ่งราคาก็จะต่างกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมอยู่กับท่านประธานสุริยันนะครับ เป็นประธานแปลงใหญ่ลำไยที่ตำบลห้วยซ้อนนะครับ วันนี้เราก็เอาลำไย เก็บจากสวนแล้วก็มาขายนะครับ เป็นแปลงที่เป็นแปลงสาธิตนะพ่อเนาะที่เราไปตัด
ครับผม
แต่งกิ่งมานะครับ ผม ตอนนี้อยากจะถามว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากเห็นผลประกอบการวันนี้แล้วอะครับผม
ดีครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ทางกรมส่งเสริมการเกษตรเขามาสนับสนุนนะเรื่องปุ๋ยเรื่องการตัดแต่งช่อ ผลดีคือการตัดแต่งช่อเนี่ยคือมันจะได้ AA เยอะ ปกติมันจะได้เบอร์เล็กๆเนาะ
ปีนี้เราได้ AA เยอะขึ้นนะครับผม
ครับผม
โอเคเดี๋ยวปีหน้าเราก็จะขยายผลไปกับแปลงข้างเคียงเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวยังไงเราช่วยกันขยายผลให้กับพี่น้องเกษตรกรเราอะนะครับผม
ครับผม
โอเคครับผมวันนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณท่านประธานมากครับผมครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับครับสวัสดีครับ